สวัสดีค่ะ นางสาว Piyawan Thongkon รหัส สองสองสี่ ค่ะ วันนี้จะมาทำภาษามือค่ะ สวัสดีบุคคลที่มีอายุมากกว่า สวัสดีบุคคลที่มีอายุเท่ากัน ขอบคุณบุคคลที่มีอายุมากกว่า ขอบคุณบุคคลที่มีอายุเท่ากัน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ขอโทษ ขอโทษ สบายดี ไม่สบายดี ไม่สบายกังวล ชื่อ ชื่อ นามสกุล ชื่อนามสกุล ชื่อเล่น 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 คนหูหนวก หูปิด คนหูดี ภาษามือ ถูก ถูก ผิด มีสองลักษณะนะคะ ถูก ผิด ใช่ มี ไม่ใช่ เหมือน เหมือน ต่าง ต่าง เข้าใจ เข้าใจ ไม่เข้าใจ รู้ รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ เรียน เรียน จดจำ จำ สอน สอน ลืม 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 พบ มีสองแบบนะคะ อีกครั้ง เอาใหม่ อีกที อีกครั้ง เอาใหม่ อีกที บ้านมีสองลักษณะนะคะ แต่คนพิการจะใช้แบบนี้ค่ะ ไปไหน ไปไหน ห้องน้ำ โชคดี โชคดี ปลอดภัย ขอ ไม่เป็นไร เสร็จแล้ว เร็ว ช้า อยาก อิ่ม หิว สวยหล่อ สวยหล่อ ขอบคุณค่ะ